เอายิงกันแล้ว
สงครามชายแดนไทยเขมรเพิ่มดีกรีความตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆ ตลอดเจ็ดจังหวัดชายแดนจ่อคอหอยประเทศกัมพูชาส่อสงครามประทุเดือด หลังจากที่นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีหัวฟัดหัวเหวี่ยงฉีกสัญญาสันติภาพกับกัมพูชาพร้อมกับฉีกเงื่อนไขญาติดีเขมรหากเขมรทำได้สี่ข้อคือ หนึ่ง ถอนอาวุธ สอง เก็บกู้ทุ่นระเบิดใหม่แกะกล่องที่ตัวเองมาวางลอบกัดทหารไทย สาม รื้อหมู่บ้านเขมรที่ล้ำดินแดนไทยเข้ามาที่จังหวัดสระแก้ว และ สี่ ปราบปรามสแกมเมอร์ล้างบางธุรกิจสีเทาทุกท่อน้ำเลี้ยงเครือข่ายตระกูลฮุนผู้นำกัมพูชา แต่สองข้อใหญ่ที่รัฐบาลและกองทัพไทยซีเรียสหนักคือไล่บทขยี้เขมรมากที่สุดคือ หนึ่ง ถอนอาวุธยิงระยะไกล บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด หรือปืนใหญ่อัตราจร เอส เอช วัน พ้นชายแดนไทยเลิกจ่อปากกระบอกปืนชี้ใส่หน้าคนชายแดนเจ็ดจังหวัดอยู่ในถิ่นอิทธิพลของแม่ทัพภาคที่หนึ่งและสองและสองกู้ทุ่นระเบิดเพราะนี่คือความตายของประชาชนคนไทยและความพิกลพิการของทหารไทยที่ฝ่ายเขมรพยายามยัดเยียดให้พลเมืองไทย ที่น่ากลัวกว่ากระสุนคือข่าวปลอมปล่อยข่าวลืองานถนัดของฝ่ายกัมพูชาข่าวที่ทหารเขมรชอบปล่อยคือเป่าหัวหรือลอบกัดทหารไทยได้สำเร็จและยึดดินแดนไทยได้เพราะจะทำให้คนไทยหัวร้อนหัวเสียขึ้นมาฉับพลันอย่างเช่นดวลทหารเขมรยิงใส่ทหารไทยกระสุนถูกขาซ้ายได้รับบาดเจ็บบริเวณช่องตาเท่าใกล้เขาพระวิหารงานงอกฝ่ายไทยต้องมานั่งแก้ข่าวยืนยันว่าไม่มีการยิงตามข่าวปล่อยทั้งนี้จากการตรวจสอบพบว่าแม่ทัพภาคที่สองพบว่าเป็นการซ้อมส่งกลับของสายแพทย์หรือข่าวลือทหารเขมรหนึ่งในสิบแปดเฉลยศึกตายคาห้องขังมโนเป็นตุเป็นตะว่าทหารเขมรได้เสียชีวิตลงจากอาการหัวใจล้มเหลวโดยทางการไทยได้ส่งศพกลับมายังภูมิลำเนาผ่านทางด่านชายแดนพรมแดนระหว่างประเทศปอยเปตงานเข้ากองทัพไทยอีกแล้วหนึ่งในเหตุผลที่ฝ่ายกัมพูชาปล่อยข่าวปลอมข่าวลวงออกมามากมายเพราะกำลังโดนลุมถึงเรื่องสแกมเมอร์หรือแม้แต่ลงทุนส่งสมุนทหารแอบเข้ามาในไทยเพื่อวางกับระเบิดช่างเป็นพฤติกรรมอำมหิตมากสื่อกัมพูชาตัวแสบใช้วิธีสกปรกสร้างข่าวเท็จกล่าวหาไทยจัดฉากวางระเบิดฐานตัวเองท่าแท้ของการปล่อยข่าวปลอมของกัมพูชาคือต้องการกลบเกลื่อนความผิดพฤติกรรมการละเมิดอนุสัญญาออตตาวาของกัมพูชาเอง งานนี้เดือดร้อนพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกต้องออกมาชี้แจงเป็นวิธีการสกปรกรูปแบบเดิมๆยิ่งเมื่อพิจารณาจากภาพประกอบข่าวแล้วเห็นได้ชัดว่ามีลักษณะเป็นการตกแต่งดัดแปลงทำขึ้นเป็นการเฉพาะที่ไม่แนบเนียนเพื่อจะใช้หลอกลวงสังคมทั้งในประเทศและสังคมโลกให้เข้าใจผิดกองทัพบกขอยืนยันทุ่นระเบิดแบบ พี เอ็ม เอ็น สอง ในโกดังคลังแสงไทยไม่มีแม้แต่ลูกเดียวทั้งหมดเป็นของฝ่ายกัมพูชายิ่งสื่อดังแฉเบื้องหลังเขมรวางทุ่นระเบิดสังหารบุคคลทำทหารไทยขาขาดมีแผลเจ็บแค้นไปตลอดชีวิตที่ต้องเสียขาจากสงครามโดยเฉพาะจุดวางระเบิดล่าสุดบริเวณตะมาเลีย ซึ่งจุดนี้อยู่ลึกเข้ามาจากชายแดนประมาณหนึ่งกิโลเมตร จุดที่ทหารไทยคนที่เจ็ดเหยียบทุ่นระเบิดพิกัดระยะห่างฐานทหารเขมรกับจุดเกิดเหตุห่างกันไม่ต่ำกว่าหนึ่งกิโลเมตร ทหารเขมรเจาะเข้ามาได้เพราะแอบซ่อนตัวอยู่ในป่าอยู่พักใหญ่ โดยใช้แผนที่ไทยหนึ่งต่อห้าหมื่นในการเดินทางเข้ามา ไล่เลียงกันมาจากพลานพญาอินทรีซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตกของตัวปราสาทพระวิหาร ลงมาจะเป็นวัดแก้วสิกขาลาคีรี ช่องอานม้าและรวมไปถึงภูมะเขือช่วงริมแนวหน้าผาทั้งหมดฐานตรงห้วยตามาเลียของฐานเขมรเป็นหนึ่งในเครือข่ายฐานทหารเขมร ยี่สิบห้า ฐานที่ยึดบริเวณภูมะเขือและพื้นที่โดยรอบเพื่อไม่ให้ไทยเข้ามาริมแนวหน้าหน้าผา แต่ในช่วงสงคราม ห้า วันในบริเวณนี้มีการสู้รบกันและในที่สุดทหารไทยสามารถเข้ายึดพื้นที่เพิ่มได้ถีบศพทหารเขมรตกหน้าผาณนาทีนี้ทหารไทยไม่ยอมถอยแม้แต่ก้าวเดียวให้ทหารเขมรเข้ามายึดคืนช่องอานม้าและภูมะเขือทำให้ทหารเขมรทำได้เพียงลอบเข้ามาวางกับระเบิดโดยเฉพาะจุดช่องอานม้าเป็นจุดที่ทางกัมพูชาสร้างถนนคอนกรีตขึ้นปราสาทพระวิหารและเป็นถนนยุทธศาสตร์หลักในการส่งกำลังบำรุงของทหารเขมรบนเขาพระวิหารจุดรั้วลวดหนามที่ทหารไทยวางไว้หน้าแนวที่บริเวณห้วยตามาเลียเพราะทหารเขมรเจ็บแค้นตีคืนไม่ได้ลากไส้เขมรจัดฉากยิงเขมรด้วยกันเสียชีวิตหนึ่งรายและเจ็บ สามราย หามเข้าโรงพยาบาลเคสบาดเจ็บคนที่หนึ่งบาดเจ็บที่ขาขวา คนที่สองบาดเจ็บที่โคนขาขวา และคนที่สามบาดเจ็บที่ช่องท้องหรือลำตัวฝ่ายขวา ชาวเน็ตช่างขุด สแกนในโซเชียลมีเดียของกัมพูชาไม่พบสามคนนี้หรือภาพที่อ้างกันว่าคนดวงซวยที่โดนยิงที่หน้าท้องม่องเท่งไปแล้ว คนเขมรด้วยกันออกมาโพสต์ว่ายังไม่ตาย ย้อนแย้งกับข้อมูลที่ผู้นำกัมพูชาเพราะถ้าตายจริงมีหรือผู้นำเขมรจะไม่พลาดออกมาโหนศพ สาเหตุที่ทหารเขมร ยิงพวกเดียวกันเพราะหนึ่งต้องการกลบข่าวทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดเขมร สอง กลบข่าวสหรัฐนำทีมนานาชาติลุมทิ้งสแกมเมอร์ในกัมพูชาเดือดร้อนฮุนเซนไม่มีส่วยจากเงินสกปรกไปปรนเปรอกองทัพส่วนตัว บี เอช คิว เพราะการปราบปรามสแกมเมอร์เป็นการบีบเขมรทางอ้อมให้เข้าสู่โต๊ะเจรจาหย่าศึกกับไทย
ฉลองครบรอบ ห้า ปี Top News
เพื่อตอบแทนน้ำใจแฟนข่าว เชิญทุกท่านนะคะมาร่วมเป็น Top Fan Top Member เพื่อสนับสนุนให้เราได้นำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปค่ะ
สมัครสมาชิก Top Fan Top Member เพียงปีละ ห้าพัน บาท รับกระเป๋าเดินทางและ Member Card พร้อมรับสิทธิประโยชน์ระดับท็อปตลอดปี สองพันห้าร้ หกสิบเก้า ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สินค้า Top News ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทัวร์กับ Top News ลุ้นจับรางวัล หก ครั้งต่อปี
ลุ้นรับทองคำแท่ง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รางวัล
และ voucher ทัวร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ รางวัล
รวมมูลค่ากว่า ห้า ล้านบาท
สอบถามข้อมูลโทร ศูนย์ สอง สี่ แปด หนึ่ง ห้า หก เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ แอด Top Shopping พิเศษโปรโมชั่นถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซื้อ member ทุก สอง ใบ รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์